ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดักคงพร้อมแล้วไปชมกันเลย สวัสดีครับตอนนี้อยู่ผมดาคูเลกุซนนะครับตอนนี้อยู่กับเกม Resident Evil สอง กันในเอ่อใน part ของ e c l a r นะครับผมเนื่องจากเราเล่นลีออนจบไปแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะไปเล่นแคร์กันต่อนะครับผมแต่แคร์เนี่ยเนื้อเรื่องตอนแรกๆมันอาจจะคล้ายๆกับลีออนนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนเล่นเด็กเลยเล่นเด็กน้อยอ่ะ ใช่แล้วเดี๋ยวตอนแรกผมจะขอทำ quest ของ อี แคร์ให้เสร็จก่อนเลยเดี๋ยวค่อยเล่นตอนใกล้จบคลิปอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเค เอาชุดไหนดีวะชุดนี้แล้วกันเนาะเท่ๆดี ลีออนก็เป็นอะไรวะเนี่ย โอเค ลีออนเป็นคาวบอยแล้วก็แคร์เป็นเอ่อสาวนักสืบนะครับผมแคร์เรดฟิลไปเลย เดี๋ยวนะกดตรงไหนวะเดี๋ยวขอดูก่อนโอเคลีออนเป็นคาวบอยแล้วเรียบร้อยโอเคครับ new game ไปกันเลยเอาแบบ standard มาตรฐานวัยรุ่น วัยรุ่นพิชิตซอมบี้ อ่าอ๋อนี่ไงครับเป็นตอนที่อีแคร์กำลังขับรถมอไซค์มาเจอเอ่อ
You know Leon
ลีออนที่ปั๊มครั้งแรกนะครับผม
I'll be back as soon as I find Chris.
อืม
Why is everything
นี่ไง มันอ๋อเนี่ยมันเล่าความหลังนะครับว่าแบบแคร์เนี่ยขับรถมาปั๊มนะครับแล้วก็มาเจอกับลีออนที่แบบลีออนกำลังกำลังสำรวจตลาดอยู่นั่นเองเอ้ยสำรวจซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่นะผม อ่านี่ไงแล้วก็ซอมบี้มาได้เงี้ย นี่กระแทกมาปั๊บเจอลีออน get down นี่เรียบร้อย อ่า เนื้อเรื่องมันก็คือแบบ ช่วงเวลาเดียวกันของลีออนนะครับผมแต่แค่คนละคน นั่นเองนะครับผมอ่ะคนละเหตุการณ์แต่ช่วงเวลาเดียวกัน
Hopefully they'll have some answers at the police station.
Wait, you're a cop?
นี่
Yeah.
แล้วมันก็คุยกันอะไรติงตองนะครับแนะนำตัวแนะนำชื่ออะไรกันนะครับผมมาเนี่ยแนะนำชื่อกันแคร์เรดฟิลนะฮะ นี่แล้วก็แบบระเบิดรถระเบิดเออ อ่าเสร็จแล้วทุกคนเนี่ยเอ้ยเราสองคนเนี้ยมันเลยต้องแยกจากกันนะครับเพราะเนื่องจากว่ารถระเบิดแล้วไฟมันคอกแบบปิดทางอยู่อ่ะก็เลยทำให้เจอกันไม่ได้นะครับผมเห็นปะมาอยู่คนละฝั่งเพราะว่า มันประตูซ้ายประตูขวาไงแล้วมันต้องออกคนละประตูแล้วแบบรถมันชนพุ่งแล้วระเบิดตรงกลางพอดีมันก็เลยต้องแยกกันไปนะครับผม แล้วมันก็บอกนัดกันเดี๋ยวไปเจอกันที่สถานีตำรวจอ่าประมาณนี้ เรียบร้อย น่าจะถึงเวลาที่เราเล่นได้แล้วล่ะ มาแล้วครับนี่ นี่ตอนนี้แคร์ก็โอ้โหเปลี่ยนชุดมึงไปเปลี่ยนชุดมาตอนไหนเนี่ยเมื่อกี้ชุดแดงอยู่เลย แย่แม่งมีเวลามาเปลี่ยนชุดด้วยเว้ย นี่ชุดเตรียมพร้อมก่อนผจญภัย โอ้โหมาเกิดที่สุสานนะครับผม
Leon.
เยโดอย่างเท่เลยนะครับผมเหมือนฮิตแมนเลยฮิตแมนโอเคนั่นเดี๋ยวผมไปทำภารกิจก่อนภารกิจมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกใช่ไหม น่าจะโอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนเล่นเด็กน้อยดีกว่าเด็กน้อยเนี่ยน่าเล่นกว่าเยอะเลย อีแคก็ไม่มีอะไรหรอก โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเด็กน้อยนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังหนีเอ่ออีลุงนั่นนะครับ ลุงโรคจิตกันนะครับผม มาลุงอยู่ไหนวะ มายังวะ นามาแล้วมาแล้ว นี่ไงครับ ลุงโรคจิตมันจะจับเราไปฆ่าเว้ย เชี่ยแม่งโรคจิต เดี๋ยวเราต้องแอบมันนะฮะ ลุ้นชิบหายเลย
It's all over now.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เจ๊
Doors locked.
ไอ้เจ๊ <laughs> ไม่เห็นได้ไงวะไอ้เหี้ย โผล่หน้าไปตั้งหลายรอบแล้ว ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่กูโดนจับลากไปตบแล้วนะเนี่ย
Show yourself.
Where are you
I know you're in here.
โชว์ตัวของคุณขึ้นมา ฉันรู้ว่าคุณอยู่แอบอยู่ที่นี่
Takes me to find you, the worse it's gonna be.
นะ ไม่นะมันจะหากูแล้ว ไม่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 แอบแอบแอบไปแล้วไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วนั่นไงนั่นไงอยู่หน้ากูเนี่ยเฮ้ยจ๊บปั๊บปั๊บโอ้โหไม่เห็นด้วยลุงมึงตาบอดปะเนี่ยไอ้เหี้ย ไงตาบอดแล้วมองไม่เห็นอะขนาดเนี้ย ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเจ๊เจ๊เจ๊ย่อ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 แกล้งมันแกล้งมัน ลุงแม่งโง่มากเลยมา เฮ้ยมองไม่เห็นลุงว่ะเฮ้ยลุงมันหายไปไหนแล้ว อ้าวมันเดินเตะขอบโต๊ะไอ้เหี้ยอย่างโง่เลย
Bitch has gotta be here somewhere.
เจ๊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  แกล้งแกล้งมันหน่อย โอเคครับไปแล้วแล้วไปไหนดีวะเฮ้ยไปทางไหนต่ออ่ะเอาเฮียตัน เฮ้ยเอ้าเฮียโคตรมืดเลยเดี๋ยวนะ ไปทางซ้ายดีกว่า เฮ้ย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 เมื่อกี้ไฟฉายมาเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปทางซ้ายไปทางซ้ายทางขวาไม่ปลอดภัยครับ เอ้ยเอ้ยเฮียลุงอยู่นั่น เห็นลุงแล้วนั่นไงลุงแม่ง นั่นไงประตูเจอประตูแล้วประตู ไปเร็วเปิดประตูเลยเปิดประตูเลยเปิดประตูเร็ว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 เปิดประตู เปิดเลย ไอ้เฮียกดไปโดนเอ้ยนี่ไงเอ้าเฮียสัญลักษณ์มึงหายไปไหนวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยนี่ไง เอ้าประตูล็อกไอ้เหี้ยประตูล็อกประตูล็อกครับท่านผู้ชมเอาไงดีอะแอบก่อนดิ แอบก่อนแอบก่อนเฮียเดี๋ยวลุงมา มาป่ะเฮ้ยกูแอบตัวนี้มันจะเห็นกูป่ะวะ เฮ้ยหรือไปอยู่ใต้โต๊ะนั่นดูนั่นดีวะไปอยู่ใต้โต๊ะนั่นดีป่ะหรืออยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ยไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยไปแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยอุ้ย ไปเร็ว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 ไอ้เหี้ยโดนพอดีสัตว์โอ้โหไอ้เหี้ยแม่ไปโดนตัวลุงพอดี แม่งเอ้ยโดนลากไปเลยโดนลากไปตบแล้วกู ไปตายเถอะ โอเคครับ กุญแจ ตอนนี้เราก็แอบมาได้แล้วแล้วกุญแจมันอยู่ตรงนั้นเราต้องไม่เอากุญแจกันนะครับผม กุญแจกุญแจมาไอ้ลูกเหี้ยกุญแจมากุญแจเอ้ยได้กุญแจแล้วกูวิ่งนะไปแล้วบ๊ายบายได้กุญแจแล้วได้กุญแจแล้วกุญแจแล้ว กุญแจเปิดประตูไหนเปิดได้เปล่าเอาประเทศเปิดประตูนี้เหรอประตูไหนเนี่ยกลับไปประตูเดิมกลับไปประตูเดิมครับไอ้เหี้ยมันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้วเอ้ยเจ๊ปุ๊บแอบ โอ้โหมึงไม่เห็นได้ไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยไฟฉายส่องหัวกูขนาดนี้ไปดีกว่าครับเปิดประตูใช้โอเคครับสวยรีบเร็ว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 เปิดเลยนั่นแหละดีมากไอ้เหี้ยกลับมาห้องเดิมนะนะมันมีประตูตรงตรงข้างหน้าข้างล่างอีกทีนึง ไปเร็ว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 เจอแล้วเจอแล้วเจอประตูแล้วยังไงประตูประตูเร็ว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  เด็กน้อยเร็วเร็วเร็วเออเออสวยกุญแจเยี่ยมโอ้โหใช้ทีได้สองดอกไปเลยอ้าวเฮียล็อกอ้าว สัตว์ไม่สามารถเปิดได้ไม่นะ โอ้เชอรี่ทำไงดีอะ กลับไปห้องเดิมดีกว่าครับ ไม่มีที่ไปแล้วขึ้นไปข้างบนก็เจอลุงอ้าว โอ้โหใช้ได้สามครั้งเลยเหรอโอ้โหกุญแจแม่งเฟี้ยวว่ะ มาปิดแล้ว ล็อก จิ๊บปึ๊บโอเคเรียบร้อยเหี้ยอุ้ยโหแม่งพังประตูมาเลยไอ้ลุง เชี่ยแม่งพังประตูเลย เอาแล้วแล้วกูไปละไม่อยู่แล้วเว้ย โอ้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  อ๋อเข้าสู่ story แล้ว เข้าสู่เนื้อเรื่องแล้วนะฮะ อ่าเอาแอบเอาเฮ้ยลุงมาลุงมาเชี่ยเจอแล้ว นี่แทบตายกับมันห้องเดิมไอสัตว์ โอ้ยโอ้ยนั่นโดนจับได้แล้วกู ปล่อยฉันไปนะเฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอะ เฮ้ยเบอร์กินนี่หว่าโอ้โห โอ้โหโดนโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหแม่งปล่อยปรสิตเข้าปาก อย่างเถื่อน ไอเบอร์กินเนี่ยคือพ่อของเชอรี่นะครับผม น่าจะเป็นอารมณ์แบบพ่อมาช่วยลูกนะครับ โอ้โห แล้วมันโผล่มาได้ไงวะไอ้เหี้ยอยู่ดีๆโผล่มา งงเลย <laughs>
Good to see you again, Claire.
Good see you again
Got unfinished business.
โอ้โห
What are you talking about?
อีแคนะครับผม
Waste my fucking time!
ฉันไม่มีเวลามาคุยเล่นตอนนี้นะ
Mary dies.
นำอะไรมาให้ฉันหรือ
What do you need
เออเชอรี่จะตาย อ๋อ
The girl to
อ๋อ เอาอันนี้มาให้ เอาแฟลชไดรฟ์มาให้มันนะครับผม
Where are you?
คุณอยู่ไหนล่ะ
Orphanage.
The orphanage. Where is that?
น่าจะน่าจะอยู่สถานที่เลี้ยงเด็กนะครับผม
Find it.
Is Sherry all right?
คุณจะหามาเจอ เชอรี่อยู่นี่ โอเค เชอรี่โอเคไหม
I swear, you bastard, if you hurt her.
อ้าว
Serious?
จริงจังปะเนี่ย
Damn it.
<laughs> แล้วก็ไปครับผม นี่ผมเปลี่ยนชุดอีแคมาแล้ว ผมว่าชุดเก่ามันดูไม่เฟี้ยว ชุดนี้เฟี้ยวกว่าเยอะเลย
You wait, asshole.
ชุดแดงร้อนแรงใส่แล้วมีแรงเดินนะฮะ ไป เดี๋ยวเราไปเล่นอีแคกันดีกว่า ตอนนี้เราก็ทำภารกิจมาจนถึงด้านนี้แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปหา หาเชอรี่เพื่อเอาแฟลชไดรฟ์ไปให้ไอ้ไอ้ลุงคนนั้นนะผม อันนี้เป็นเหตุการณ์ก่อนที่ลุงจะแตกนะครับ ก่อนที่ลุงจะตาย ใช่ เพราะว่าเมื่อกี้ลุงโดนเบอร์กินเอาปรสิตยัดปากไปแล้วนะฮะ อาจจะกลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว อุ้ยเฮียเสือไอสัตว์ตกใจ อุ้ยหมาป่า โอเค เดินไปตามทาง ไปหาน้องเชอรี่กันดีกว่า ขอ save ก่อน เดี๋ยวหาย โอเคครับ save แล้ว น่าจะไม่หายแล้วนะครับผม ไป ไปหาน้องเชอรี่ เพื่อเอาแฟลชไดรฟ์ไปแลกตัวเชอรี่ โอเค ตอนนี้แล้วก็กำลังเปิดลิฟต์กันนะครับ ไกลชิบหายเลย โอเคครับ เดินไป ตอนนี้เราอยู่ที่ลานจอดรถแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเสียบบัตรก่อน ได้บัตรมาแล้วครับ โอเคครับ เสียบเลย อ่า ประตูเปิดแล้ว เปิดดิ
You again?
อ้าว เฮ้ยอีกแล้วไอ้ไทยแลนด์เร็วๆเปิดเร็วๆไอ้เฮียมาแล้วมาแล้วไอ้เฮียมาแล้วมาแล้วกูโดนสักทีหนึ่งกูโดนแน่ๆกูโดนนั่นไงกูว่าแล้วหลังหักไอ้สัตว์โอ้โห เฮียเดินมาไม่ต้อนรับนั่นมาแล้วมาแล้วมาเปล่ามึงเดินมาต่อปะเนี่ยหรือหยุดไอ้เฮียเดินตามมาวะ ไปดีเขารออะไรอ่ะ โอ้ยเร็วๆแกมึงวิ่งได้เร็วกว่านี้ไหมเนี่ย ไทยแลนด์ก็เดินช้าจริงๆนะ ไม่เป็นไรพอดีกันอยู่ ไปไปไปครับ นี่นี่เราเรามาที่ห้องนี้ดีกว่าเพราะห้องนี้ลีออนเคยมา จำได้ห้องนี้ลีออนเคยมาเดี๋ยวนะ เฮ้ยอีเหี้ยซอมบี้ อ้าวเฮ้ยพังประตูมาแล้วเอาไงดีอะเราต้องผ่าดงซอมบี้ไปเปล่าวะ กระสุนมีสามสิบห้านัดเหลือสามสิบสองนัดละ
It's the other way.
โอ้ไม่นะ ดูเหมือนว่ามันจะอยู่ทุกที่เลยซอมบี้โง่พวกนี้แม่งเอ้ยไปเร็ว ไม่ต้องยิงให้ตายครับยิงแค่ล้มก็พอ ภารกิจเราคือไปช่วยเชอรี่นะครับผมไม่ได้มายิงซอมบี้เล่นนะฮะ
Looks like the only
เสียเวลาไอสัตว์ โอเค ไปครับเดินต่อเดินหน้าต่อไป ไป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  อัมเบล่าโอ้โหโฆษณาอัมเบล่าเบลเลอร์เลย โอเคครับไทยแลนด์น่าจะไปแล้วล่ะ น่าจะชิลละไทยแลนด์น่าจะอยู่แค่ที่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวมันก็โผล่มาอีกอะ เดี๋ <laughs> ยวมันก็โผล่มาอีกอะเดี๋ยวมันก็ warp โผล่มาอีกไม่เป็นไร มาดิโอ้ยซอมบี้นี่อีกแล้วกูยิงตายไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ โผล่มาได้ไงวะเนี่ยผู้หญิงไอ้ซอมบี้ผู้หญิงเนี่ยเสื้อแดงนะ <laughs> ไอ้เหี้ยมามาได้ไง ไปดีกว่าโอ้รถพังเต็มเลยครับตรงนี้ตรงนี้น่าจะเป็นลานจอดรถป้าหรือเป็นถนนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมประตูเปิดอ้าวประตูไม่ได้แสดงว่าไอ้เหี้ยหมาไอ้สัตว์โอ้ยโอ้โหโดนช็อกหน้าไปทีนึง ไอ้เหี้ยเฉาะหน้ากู ตายไอ้หมาเหี้ยหมาเหี้ยตายครับเรียบร้อยหมาโง่ แกทำให้ฉันดูแย่ ไอ้เหี้ยโอ้โหกำลังแดกคนอยู่เลยอย่านะอย่านะนี่เรียบร้อยครับหัวแตกหัวแตกหัวแตกจะกระโจนใส่กู มันกินใครอ่ะมันกินซอมบี้ป่ะหรือกินคนกันเองวะ ไม่รู้เหมือนกันช่างหมามันช่างหัวหมานะ ไปเปิดประตูได้เปล่าเนี่ย อ้าวเปิดได้เลยโอเคครับไม่ต้องล็อกเฮ้ยเดี๋ยวนะ กูเห็นหมาแวบๆสามตัวเมื่อกี้ <laughs> กูกลับดีกว่าเหี้ย กูไม่อยากบวกเหี้ยเห็นปะหมาตรงนั้นอะ เหี้ยสามตัวเลยดูดิเหี้ยกูจะโดนเดินไปดงฝ่าดงหมาแล้ว กระสุนกูก็ยิงน้อยๆอยู่ด้วย ไม่ได้แฮกมาว่ะ <laughs> ไม่ได้แฮกกระสุนมาเหี้ยโอ้โหหมาเดินล่อนเลย โอ้โหกูโดนจนได้กูเรียบร้อยกูโดนจนได้
It's gotta be close.
เหี้ยกระสุนกูก็ยิ่งจะหมดบทอยู่เดี๋ยวแล้วเจอประตูก่อนไปเร็วโอ้โหประตูแม่งน่ารักเหลือเกิน อ่าเข้า story แล้วเยี่ยม ฉันเด็กก็มาถูกทางแล้วนะฮะ หืมปิดประตูปิดกันหมานะครับ ลีออนหนีซอมบี้อีแค่หนีหมานะฮะ โอเคครับเฮ้ยไปเจออะไรกันแล้วเนี่ย
Hang on, Sherry.
อันนี้เป็นสถานีตรงข้ามอ๋ออยู่ตรงข้ามกับ อันนี้นี่เอง สถานที่เลี้ยงเด็กนะครับโอเคสถานที่เลี้ยงเด็ก อือหือ อีแคเรา บาดเจ็บมาเยอะ จะรอดปะวันนี้ เดี๋ยวขอกินยาก่อน เฮ้ยมีใครอยู่ไหมนี่ฉันเข้ามาอยู่ในสถานที่เลี้ยงเด็กแล้วนะฉันจำได้ว่าน้องเชอรี่อยู่นี่นะน้องเชอรี่อยู่ห้องนี้จำได้ไปเร็วไปเร็วไปหาน้องเชอรี่ดีกว่า ไปครับ เอาเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหนี่ไงลุงปรสิตมึงโดนปรสิตเข้าปากแล้วหน้าเป็นอย่างนี้เหรอหรือยังไงไอ้เหี้ยเอาไงอะ เฮ้ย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 เกิดอะไรขึ้น โอ้ my god ออกไปจากตัวฉันเดี๋ยวนี้นะไอ้ลุงเหี้ย โอ้โห โอ้โหซอมบี้ทะลวงไส้ออกมา เชี่ยมันตายออกมาหรือว่า
Jesus Christ.
จะกลายเป็นซอมบี้อีก เอาแล้วไอ้เชื้อโรคเมื่อกี้มันไปไหนแล้วอะ ช่างแม่งเงี้ยไปหาน้องเชอรี่ดีกว่า เชอรี่อยู่ไหนพี่มาหาแล้วเอ้ยพี่ขอ save ก่อนนะ โอเค save ก่อนนะจ๊ะโอเคครับเรียบร้อย save แล้วไปหาน้องเชอรี่กันต่อดีกว่า น้องเชอรี่น้องเชอรี่อยู่ไหน อ้าวเฮ้ยห้องพังเลย โดนด็อกเตอร์วิลเลียมเบอร์กินมาระเบิดอ้าวลงมาข้างล่างเหรอ เหมือนว่าคุณ เบอร์เลียมเอ้ยเบอร์เลียมอะไรวะคุณเบอร์กินจะมาช่วยเชอรี่อยู่นะครับเชอรี่ เธออยู่ไหน แคลร์นั่นไงเจอแล้ว เชอรี่คุณโอเคไหมฉันกำลังจะไปหานะ ออกมาสิอีดอกมึงออกมาสิมึงเข้ามาทำไมเนี่ย ออกมา เร็วๆแล้วเดินตามกูมาเดี๋ยวนี้จะพาไปลานจอดรถเร็ว เร็วเร็วโอ้โหไทยแลนด์มาเฮียไปเร็วไอ้เฮียไทยแลนด์ใหม่แล้วมึงมาได้ถูกเวลาจริงๆเหมือนนัดกันไว้ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดไปเร็วเชอรี่อย่าหยุดฉันจะอยู่หลังคุณไปเร็ว ไปเร็วๆดิกูมึงไม่กูจะแซงมึงแล้วนะไอ้เด็กเหี้ยเร็วๆ จับอุ้มแม่งไปได้ไหมจับเด็กอุ้มแล้ววิ่งไปเลยอย่างเงี้ย ไปเร็วไปเร็วปิดประตูปิดประตูไปเร็วเร็วโว้ยไอ้เหี้ยโอ้โหไทยแลนด์แม่งพังลิฟต์ไอ้เหี้ยลิฟต์มึงเร็วๆรีบๆทำงานเร็ว โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งแหวกลิฟต์มาอย่างงี้เหรอเอาปืนยิงหัวมันแค่เออเอา เฮ้ยโอ้โหโดนเบอร์กินโอ้โหคุณพ่อของเชอรี่มาช่วยนะฮะ daddy เห็นไหม พ่อของเชอรี่นะครับผมมาช่วยโอ้โห หน้าแม่งเหมือนเนมิซิสเลยอะหรือว่ามันคือเนมิซิสวะกูไม่รู้อะยังไม่ยังไม่เคยเล่นภาคสามเลยเดี๋ยวนะโอ้โหตัวขาดครึ่ง โอ้โห อ้าว พังลิฟต์แล้วร่วงลงไปเลย ทำไมวะมันช่วยช่วยพังลิฟต์ให้ใช่ไหม โอเคครับ
Are you all
แคลร์ คุณโอเคไหม
Can you hear me? Claire?
คุณได้ยินฉันไหมแคลร์
Claire, you have to get up.
แคลร์คุณต้องลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ เราจะไปกันได้แล้ว
Wake up!
ตื่นเร็วอีแคตื่นอีดอกกูไปแล้วบ๊ายบายไอ้เหี้ยทิ้งกูไอ้สัส ตื่นขึ้นมา
Open your eyes.
เปิดตาคุณมาซะเฮ้ย นี่มันแม่ของเชอรี่นี่นะด็อกเตอร์แอนแอนเนต แอนเนตใช่ใช่เป็นผัวเอ้ยเป็นเมียของ <laughs> เป็นผัวเป็นเมียของด็อกเตอร์เบอร์กินนะฮะไอตัวปีศาจเมื่อกี้นั่นเองนะผม อ่า
Where's Sherry? Sherry.
เชอรี่อยู่ไหนอะเชอรี่
Sherry's fine.
เชอรี่สบายดีไม่ต้องห่วง
You know, Sherry?
คุณรู้ได้ยังไงคุณรู้จักเชอรี่ได้ยังไง
Impressive strength.
เขาคือลูกของฉันเองแหละ <laughs> เราเล่นเราเล่น
I have to assess the situation.
เออมาก็จริงแหละไอ้เฮียลูกของมัน
Who are you?
โอเคครับ คุณคือใครอ่ะ ฉันแคลร์นะ
Enforce this.
ฉันไม่มีเวลาว่าง ฉันไม่อยากพูดตอนนี้ ฉันกำลังยุ่งอยู่ อย่าเสือก ประมาณนี้นะฮะ
What?
นี่แอนเนตฉันชื่อแอนเนตนะจ๊ะ
Tell me,
บอกฉันมาว่าเกิดอะไรขึ้นกับวิลเลียม
William. I don't know.
ฉันไม่รู้ ใครคือวิลเลียม ก็ไอสัตว์ประหลาดตัวนั้นไง อ๋อ ไอตัวที่มันมาช่วยมึงในลิฟต์ไง ที่มันมาช่วยฆ่าไทยแลนด์ให้อะ
Be evolving much faster than expected.
อะไรวะเนี่ย
Where are you going?
เฮียไปแล้ว
Look,
คุณจะไปไหนอะ
I don't have time for
หยุด ฉันไม่มีเวลามาเล่น ยี่สิบคำถามตอนนี้นะ ฉันต้องมีปัญหาที่จะต้องไปแก้ bye bye ทุกอย่าง
Everything's under.
อยู่ภายใต้ความควบคุมนะ
I need to find Sherry. My daughter is not your concern.
ลูกสาวของฉันเองไม่ต้องเสือก <laughs> ประมาณ ลูกสาวของกูไม่ต้องเสือก อย่างงี้ ทุกอย่างอยู่ภายใต้ความควบคุมของแอนเนต
Daughter?
แต่จริงๆแล้วมึงตายไปไปแล้ว <laughs> มึงจะตายใน อี พี หน้าไอ้เหี้ยแต่ไม่เป็นไร เล่น เอ้ย อี พี ที่เล่นลีออนไอสัตว์กูลืมเดี๋ยวนะ ตอนนี้เรา save แล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเล่นกันใหม่ part หน้านะครับ โอ้โห ถ้าหากชอบกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามรอไว้เลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าผม อาคลิปนี้เลยกดไลค์แล้วกดติดตามไม่ว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายแล้วลืมแชร์ให้เพื่อนรับชมด้วยแหละ